เมื่อ ห้า วันที่แล้วมีเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้ายที่ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าเมกะบางนา หลังจากนั้นเธอเขียนรายละเอียดทั้งหมดลงเว็บไซต์พันทิปค่ะและตั้งคำถามเรื่องความปลอดภัยของห้างสรรพสินค้า การทำงานของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย วันนี้ตำรวจควบคุมตัวผู้ชายที่ทำร้ายเธอได้แล้วนะคะ ผู้ชายคนนั้นอ้างว่าเข้าใจผิด คิดว่าเธอขับรถเฉี่ยวชนรถของเขา ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพผู้ต้องหาขณะเดินไปที่รถผู้เสียหาย บริเวณลานจอดรถใต้อาคารห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านบางนา เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ตำรวจสถานีภูธรบางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี ผู้ต้องหารับสารภาพว่าเข้าใจผิด คิดว่ารถของผู้เสียหายเฉี่ยวชนตนแล้วหลบหนีในช่วงบ่ายของวันเกิดเหตุ หลังจากมาพบรถของผู้เสียหายที่ห้างในตอนค่ำ รู้สึกโกรธจึงเข้าไปชกต่อย
คล้ายๆครับ ซึ่ง ผมว่าผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าครับ แต่ช่วงระหว่างที่รอ ช่วงระหว่างที่รออยู่ก็ผมเห็นรถคันนี้เข้ามาครับ ผมลักษณะมันเหมือนกันมากครับ อารมณ์ผมก็ผมขี้โมโหมากครับ โมโหขึ้นตอนนั้น ผมก็เลยเดิน เดินเข้าไปปรี่เข้าไปเลย แล้วก็ไปเรียกหันหน้ามา แล้วผมก็ได้ชก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา วันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา จุดที่ผู้เสียหายจอดรถ อยู่ห่างจากประตูทางเข้าห้างเพียงสองล็อกที่จอดรถ ผู้เสียหายยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ต้องหามาก่อน และไม่เคยขับรถเฉี่ยวชน หลังเกิดเหตุ ผู้เสียหายได้โพสต์ข้อความเล่าเหตุการณ์ลงในเว็บไซต์พันทิป ระบุว่า หลังจากถูกทำร้าย ลงไปขอความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ของห้างพาไปปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาล และเข้าแจ้งความ ผู้เสียหายตั้งข้อสังเกตถึงระบบการรักษาความปลอดภัยของห้าง โดยระบุว่าจอดรถไม่ห่างจากทางเข้าห้าง ขณะเกิดเหตุร้องขอความช่วยเหลือ ด้วยการตะโกนและบีบแตร แต่ไม่มีใครเข้ามาช่วย จนผู้ก่อเหตุวิ่งหนีไปเอง
คือมาแจ้งว่าทางเขาได้มีการปรับปรุงหรือว่ามีการให้เหมือนกับให้หากคนของพื้นที่ในห้างเนี่ยถ้าหากได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเนี่ยให้เขา alert ตัวเองว่าเขาต้องเข้าไปดูหรือว่าถ้าเขาช่วยไม่ได้เขาต้องวิ่งหาคนมาช่วยไม่ใช่แบบปล่อยปล่อยผ่านไปให้ชกจนตายแล้วค่อยมาดูซากว่าเออเนี่ยคนตายอยู่ในลานจอดรถ
ผู้บริหารห้างสรรพสินค้าที่เกิดเหตุ ปฏิเสธจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ยืนยันถึงมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของห้าง
ภัยนะครับที่ดีที่สุดแล้วก็เราใช้มาตรฐานที่เป็นระบบสากลเลยนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เราใช้ในส่วนของกล้องวงจรปิดต่างๆเนี่ยก็คุณภาพสูงแล้วก็ครอบคลุมทุกพื้นที่ฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนยังมั่นใจนะครับว่ามาที่ศูนย์การค้าเมกะบางนาก็จะได้ความปลอดภัยกลับไปทุกคนบางกรณีมันเกิดขึ้นอาจจะมี เหตุสุดวิสัยหรือมีอะไรที่มันเกิดขึ้นอย่างฉับพลันซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีคนไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยมีการรวบรวมข้อมูลหาหลักฐานเพิ่มเติม
ขณะที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างแห่งนี้บางคน บอกกับผู้สื่อข่าวว่า หากเกิดเหตุฉุกเฉิน การบีบแตรขอความช่วยเหลืออย่างเดียว อาจไม่เพียงพอ
การบีบแตรอย่างเดียวเราไม่สามารถว่าจุดที่เกิดเหตุนั้นอยู่ตรงไหนเพราะว่าปริมาณรถในศูนย์การค้าของเรามากนะฮะ มีจำนวนมากแตรดัง รถ สามสี่ แถวแต่ดังมาไม่ทราบว่าคันไหนการช่วยเหลือจะช้ามากเพราะมันต้องตรวจหาที่มาของเสียงกำลังตรวจหาแล้วเสียงเงียบ นะฮะไม่มีการบีบแตรต่อเนื่อง เราจะหากว่าจะเจอ เหตุอาจจะ ช่วยเหลือไม่ทันนะฮะ ใช้ไฟพาหมากนะฮะหรือว่าไฟฉุกเฉินนี่แหละฮะ เพราะทางศูนย์การค้าเราจะมีทีมงานที่ ดูทางกล้อง ซี ซี ที วี
ทีมข่าวไทย พี บี เอส สุ่มสำรวจมาตรการรักษาความปลอดภัยลานจอดรถ ห้างสรรพสินค้าอีกสองแห่งในย่านเดียวกัน พบว่าห้างที่หนึ่ง ชั้นใต้ดิน มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมากกว่าชั้นบน กล้องวงจรปิดติดไว้ใกล้กับทางเข้าห้างเท่านั้น ทีมข่าวลงสำรวจชั้นใต้ดินของห้างที่สอง พบว่าห้างนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดบริเวณลานจอดรถ มีเพียงทางเข้าห้างเท่านั้น ความสว่างไม่เพียงพอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมีไม่มาก วิภาปิ่นแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน